สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ อะไรคะเจนนี่
อันนี้คือส้มตำนะคะ วันนี้เราจะกินกับบักลิ้นฟ้า
ตามตาม TikTok
ลิ้นฟ้านะจ๊ะ อืม
อันนี้อ่อนกับกรอบนะคะ
ลิ้นฟ้าอ่อนๆเลยจ้า
จับเนาะ
อืม อร่อยมาก อืม มันเข้ากันดีนะ
เผ็ดแต่อร่อย ฝีมือแม่นะคะ แม่มอส
อืม
นัว
เราชอบกินชิ้นเล็กๆแล้วก็
เขาบอกว่าเผาก็อร่อยนะอันเนี้ย
อืม
อันนี้เรากินแบบดิบ
มันจะหอม
มันคืออะไรเหรอ
มันมันมันอ่ะ มันไม่ขมมากอ่ะ กัดเลย
อืม
ฉีกออกฉีก
กัดเลย เผ็ดออกยาก
อร่อยไหม
อร่อยจนหมาหอน อร่อยเผ็ด
อ๋อ
กรอบไหม
อืม
มันไม่ขมมาก
อันนี้ก็กรอบอันนี้ก็กรอบ
อืม อืม
อืม
มันไม่ขมมากเนาะ
อ๋อ
เลิศกินกับอันนี้อร่อยนะเจนนี่
อืม
เนี่ยกรอบ
น้องเจนนี่ทำไมกินไม่หยุดเลย
อร่อยอ่ะ
เปล่าค่ะหิว อร่อยจริง
<laughs> สรุปอันนี้นะคะ
อร่อยด้วย
สรุปเนี้ย อร่อย
อืม
ขมแบบมันๆ ไม่ได้ขมปี ขมแบบขมอร่อยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังขมมากกว่าอีกเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เมื่อ มะเขือพวง
มันขมขมมันมันๆอ่ะขมนิดนึง
แต่อันเนี้ยอร่อย อืม อืม
เป็นส้มตำที่หยุดกินไม่ได้
แซ่บ ก็เผ็ด
ชอบกินตัวเล็กๆมันจะได้กรอบๆนะจ๊ะ
อืมฮึอ่ะเลิกเลิก
อืม
นั่นคนตำอยู่ข้างหลังกล้องนะคะ ไม่กล้าเข้ากล้อง
ก็บอกว่าสิว่าตำเอง
น้ำตาไหล
อื ม
ซีซาดปลาดุกทอดกรอบ
อ๋อเผ็ด
เลิศ
อืม
ต้องกินอย่างนี้ โซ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 
อืม
อืม
เรากำลังเลี่ยงพริกอยู่นะคะ
โห
น่านะ
อืม
อืม
อร่อยไม่หยุดฉุดน้ำมูกไม่อยู่แล้วค่ะ
แซ่บอีหลี
ผมผม
ได้ยินไหมคะ ส้มตำที่อร่อยต้องใช้มือจ้วงนะคะ อืมมา
ปากนี่ไม่ต้องทาลิปเลย
ตากล้องน้ำลายไหล อืม
อ่า
น้ำเส้นน้ำเส้น
ตากล้องมา สงสัยอิ่มแล้ว
เหลือไว้ให้แหน่เด้อ
กินส้มดีกว่าเผ็ดมาก
โอเคสรุปว่า กรอบอร่อย
ผ่านค่
อืม
ตามรีวิวนะคะอันนี้
ะ
อร่อยจริง มันมัน
จะ
ไม่ติงนัง
เผ็ด ขอตัวไปร้องไห้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เยี่ยมเยี่ยม